Defense Derby
สวัสดีซุมเจ้า ค่อยเอง แป้งสามป่องซาวสกาวพราวพรากริงเนาะไอ้วันนี้เราจะมาสุ่มกันซุมเจ้า สักหนึ่งครั้งเปิดไปที่ อือ อือ
遅れてすみません。
หนูจะไม่พูดละ
俺の炎の方がずっと熱い。
จะเป็น หนูจะเป็น เอ็น พี ซี
枯れの花って聞いたことある？
อ๋อ เป็นปกติได้ไหม ปกติค่ะ ธนู
そんなの弱い奴が追うものでしょ。
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ ทอง
今日の友は明日の敵かもしれないぞ。
สกาเลต สกาเลต อุ้ย อุ้ย
一緒に泳ぎませんか？
โอ้โห ตัวไก่ ตัวไก่
Defense Derby ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้